รางเขาเตรียมเสร็จสรรพเรียบร้อย ตอนนี้กำลังสีออกเดินทางเช็ค ความเรียบร้อยของท่อ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เราก็จะได้ออกเดินทางกันเลย ไม่ได้เลี้ยงไก่มั้งนี่ <coughs> เทให้กินแล้วก็ให้มันหากินเอง ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย ว่าจะไปซะบอนใดมื้อนี้จะไปซะบ่อทรายคือเก่าหั่นล่ะจะซะบ่อนใดหรือว่าซะที่เก่า พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตามไปเบิ่ง บนสูบลงแล้วเดี๋ยวที่ถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยวหนึง ว่าเราไปซะบอนใดกันมื้อนี้ สะตรงไหนสูบอะไร ใส่ที่ไหน เราไปดูกันเลย หลังจากขับท่อมาจอดรอ นี่ ขับท่อมาจากบ้านมาจอดรอ ตอนนี้กำลังใส่รถ แมคโครขุด เพราะว่าเห็ดคันใหม่น้ำ รู้สึกว่าลึกมาก นี่เห็ดคันใหม่ ครับ เดี๋ยว นี่แมคโคร คันสามร้อย แคทสามร้อยยี่สิบ กำลังขุดทางเบี่ยงลงไป เพื่อจะสูบน้ำ ในคลอง ขุดใส่ บ่อ กำลังขุดอยู่ตอนนี้ก็ <coughs> เอาไว้น้ำมันเลิก ตอนน้ำก็น้อย ไม่รู้ว่าจะขุด <coughs> แมคโคร รู้สึกว่า เปลี่ยนเครื่องใหม่ยังใหม่ก็ใช้งาน ได้คงที่ รู้สึกว่าแรงดีมาก อยากจะขุดมา คือว่ากำลังขุดดินขึ้นมากรอง ถ้าสูบน้ำล้างทราย น้ำล้างทราย ตอนนี้กำลังทำท่อ แมคโครกำลังทำ เครื่องจักรกำลังทำงาน <coughs> รู้สึกว่าท่อคงเด่นขึ้นมาอยู่ประมาณสามสี่เมตรก็เลยสูง เลย แมคโคร แมคโครเห็นแล้วแล้วแมคโครขึ้นแล้วตอนนี้ ขึ้นไปเทิงเดี๋ยวที่ได้เอาท่อลงมาทีนี้ ทีนี้จะได้พับท่อ ลงมานี่แหละ น้องเลย เออก็ พับท่อลงมา พับท่อ ครับ พอก่อนจอดก่อนเดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อน ขับพอ ครับ รู้สึกว่ายากอยู่ บ่ง่าย <coughs> ครับก่อน หลังจากเข้าสูบน้ำ มื้อเช้านี้ก็เลยว่าจะถ่ายพี่น้องเบิ่งก็เลยไม่ได้ถ่าย นี่ก็แข่งฝนฝนตกลิน ปล่อยๆตก รู้สึกว่าไม่แรง ตกค่อยจริง ตกค่อยๆ แล้วก็เลยสูบแข่งฝนไว้ว่าจะดับตอนประมาณสักหกโมง เราจะสูบทั้งคืนไม่ได้แล้วพรุ่งนี้อีก พรุ่งนี้เราถึงจะมาสูบใหม่อีก วันหนึ่ง สูบน้ำ วันนี้เรามาหลบอยู่ใต้ แมคโคร ใต้ฐานแมคโครนี่แมคโครฐานแมคโคร พี่น้องเลย หลบอยู่ใต้ฐานแมคโคร ดูแมคโคร เดินมาเปิดน้ำเมื่อเช้า ก็เลยต้องเอาจอดทิ้งไว้นี่ ไว้ยกรถขึ้นก่อนยกท่อขึ้น แต่ไม่รู้ว่าสูบวันนี้พรุ่งนี้มันจะพอเปล่าก็ไม่รู้นะก็ยังต้องรอหน่อยก่อน ตอนนี้ฝนกำลังปล่อยเม็ด ดินก็เหนียว เลอะความ ความทุกข์ความยากไม่รู้ว่าขนาดไหน <coughs> ลำบากรู้สึกว่าลำบากมาก น้ำก็ รู้สึกว่าถกน้อยอยู่ไม่ได้ถกมากหรอก ร้อนเกินวันนี้ ฝนตก หลังจาก เราต้องหยุดฝนอยู่พัก ตอนนี้ฝนก็จะเริ่มหยุดแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปดูท่อรอให้มันขาดเม็ดสักหน่อยตอนนี้ ต้องนั่งหยุดก่อน ฝนขาดขาดเม็ด อืม ตอนนี้เรากำลัง ฝนกำลังขาดเม็ดแล้วอยู่ใต้แมคโครตอนนี้เราไปดูน้ำกันเลย เออน้ำก็ได้พอนั่นหน่อย ได้ รู้สึกว่าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งจะ เสร็จหรือไม่เสร็จก็ยังไม่รู้เลย ตอนนี้ โอ้เราไปดูกันเลยว่า ดูแมคโคร ต้องจอดทิ้งไว้เอาท่อพญานาคซิงขึ้น โอ้รู้สึกว่าน้ำ หมดละ รู้สึกว่าไหลแรงอยู่นะ รู้สึกว่า ตอนนี้ สวัสดีพี่น้องหลังจากฝนตกไปตอนนี้ก็แห้ง ดินแห้งเริ่มแห้งแล้ว มาสูบน้ำ ท่อพาดสูบน้ำ เราไปเบิ่งกันเลยว่าสูบน้ำ สูบยังไง สูบใส่นี่ สูบน้ำ <coughs> สูบ สูบลงห้อง สูบลงบ่อ วันนี้ ลงบ่อพอเลย ตอนนี้สูบน้ำอยู่ <coughs> ได้ขนาดอยู่ได้เยอะ ตอนนี้ก็ใกล้ละ เดี๋ยวต้องเซาทอก่อน ได้เวลาเซาแล้วน้ำก็แห้งลงหลายเติบอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาติดใหม่อีก ต้องมื้ออื่นมาติดใหม่ เช้าสักวันมื้อนี้ โอเค งาม ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันมื้อนี้เดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายมันใหม่สวัสดีครับ